สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ มาอัปเดตตอนสายๆ ครับ นี่ หลังจากที่แกะแบบแล้วนะครับ มายังอีกรถไถ รถไถถมหลุมบ่ ทีมงานนะครับ น้ำแข็งตักได้เลยเด้อครับ ในถัง
ครับ เอา สั่งมาเพื่อผมแล้วแม่นบ่
ครับ เอากระติกไปตักได้เลย มื้อวานบ่ได้ลง เพราะว่าบ่มีคนอยู่หน้าบ้าน รถเพิ่นบ่เห็นคน เพิ่นก็เลยแล่นไปเลย
อ๋อ ครับผม ครับ
ปกติเพิ่นก็สิลงไว้อยู่ดอกครับ
ครับ ขอบคุณครับ
น้ำถังก็มี
ไอ้โทน ไอ้มื้อนี้เพิ่นไปเล่นไสมื้อนี้
มื้อนี้อยู่โพนทรายร้อยเอ็ดครับ
โอ้ มื้อคืนสุรินทร์บ่
มื้อคืนอยู่ร้อยเอ็ดคือกัน อยู่ไอ้อีหยัง อำเภออีหยังนะ ปทุมรัฐ
โอ้ ยาวเลยตัวนี้
แม่นครับ ร้อยเอ็ด 3 มื้อ มื้ออื่นไปขอนแก่น
ครับ
ช่วงสงกรานต์บ่ได้อยู่บ้านดอก
ครับ
ขอนแก่นแถวขึ้นไปพุ้นละ แถวสารคาม ชัยภูมิไปพุ้น หนองคายไปพุ้น นี่นะครับ นี่คือหัวหน้านะครับ หัวหน้าผู้รับเหมานะครับ ซื้อกับข้าวกับน้ำอาหารการกินมาให้ลูกน้องนะครับ ยามมื้อแลงก็มีมาอีกนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำเย็น บ่ว่าสิเป็นน้ำรอง <laughs> นี่ถ้าแม่นหัวหน้าช้างนี่ ลาวสิให้ลูกน้องถมเอง ถ้าหัวหน้าช้างว่าลาวสิให้ลูกน้องถมเองนี่
บ่ ตัวนี้เพิ่นบ่ยาก เพิ่นก็สิคนเลยบ่ทัน
เออ ลาวสิให้ลูกน้องนี่ขุดถมเองเลย เออ ขุดก็ขุดเอง ถมก็ถมเองลาวว่า
เอาตัวนี้ลูกน้องแต่เฮาก็ได้เฮ็ดงานอื่นนำนะครับ
ครับ แม่นอยู่ ลาวบ่คือจังซั่นแล้ว ลาวไอ้ขี้ถี่เนาะ บ่อยากจ้างรถ
จ้างรถดีกว่าเลย ดีกว่าแล้วครับ
หัวหน้าช้างว่า โอ้ย ลูกน้องหลาย ขุดเองโลดลาวว่า
ผมคิดว่าสิเฮ็ดงานอื่น
ท่อแต่งแม่งเลยพี่น้อง ขนาดรถไถก็ยังแต่งท่อได้มา ไถไอ้ดันดินอยู่นี่ได้ยินฮอดบริไงครับ <laughs> วัยรุ่นครับรถไถวัยรุ่น วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะพี่น้อง หาเงินเองครับ ทำหลายอย่างนะครับ นี่คือ ช่วงลูกน้องกินข้าวนะครับ ช่วงลูกน้องพักกินข้าวเพิ่นก็เอารถมาดันดินถมหลุมนะครับ กินข้าวแล้วก็สิได้ วาง เตรียมเทคานนะครับ นี่คือการวางแผนของช่างแต่ละชุด จะบ่คือกันนะครับ ช่างบางชุดก็ว่าใช้ เครื่องทุ่นแรง เราสิมีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ ช่างบางชุดก็สิบอกว่าเฮ็ดเองแล้วมันสิได้งานที่ เจ้าของถูกใจ ประมาณนั้นนะครับ ก็ อยู่ที่การวางแผนและการบริหารเนาะพี่น้องเนาะ ว่าผู้ใดสิวางแผนแบบใดหน้างานเป็นจั่งใดการบริหารงานเป็นจั่งใดนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับถ้าเพิ่นเริ่มเทคานก็สิมาอัพคลิปอีกเนาะครับเนาะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับรถไถแต่งนะครับเนี่ยท่อแต่งเหลือมากๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ